สวัสดีค่ะวันนี้น้องไอเดียจะพาไปดูบอลน้องไอเดียนะคะแต่ตอนนี้เมื่อกี้ คลิปคลิปแรกคลิปแรกนะคะน้องไอเดียมีสองเอ้ยน้องไอเดียมีสองตัวนะคะแต่ตรงนี้เพิ่มมาหกตัวแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย มาสิ
เตยเก็บทรงมาส่งพลัง
เด็กลงแล้วไอเดียยังไม่
เยอะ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 
น้ำวัว
ไปไม่เบื่อเลย
ไปเดินไป
เฮ้ยหมาใคร
ฝนตก
หมาเตย
นี
อัน่อันนี้ชื่อ
เป็นตัวใหม่
อันนี้ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรถามยาย ชื่อสีนวลเหรอ
สีนวลสีนวลแล้ว
ชื่อนวล
สีนวล
อืม
อันอันสองตัวนั้นน่ะเป็นใบ
เย็บ
ใบเป็นโอริโอกับไมโลนะคะ
ก่อนมาดูวัวเป็นไข้นะคะ
แล้วก็นะคะมาดูตรงนี้สิคะ
ไปค่ะ
เขาเขา
เออเออ
มันมืดอ่ะ อึบ
อ้าวมันคือไปเป็นรอดเนี่ยเท่อะ
อ่ะอันนี้เมษานะคะและอันนี้ก็คือหมูหยอง
อาหาร
อ๋ออันนี้เมษา
และและและอันนี้ก็คือใบโพค่ะ
โอ้ตัวนั้นใบโพ
โย่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ตอนนี้
ดูหลังบ้านคนสวยสิ
วัวน้องไอเดียกำลังผสมพันธุ์ใช่ไหมลูกอุ้ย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 ดู
เฮ้ย
มันจะมาผสมพันธุ์กันบ้าง
โอริโอ เอ้ยไมโล
นี่ อันนี้นวลอันนี้นางนวลสีขาวอันนี้เมษา
อีนวล อีนวล
อันนี้ อันนี้อะไร
อันนี้หมูหยอง
อันนี้ ไม่ใช่มาพารวยอันนี้พารวยเจ้า
อีหยอง
ไม่เอาหนูจะตั้งชื่อว่าหมูหยอง
พารวย อ่าน้องจะเปลี่ยนชื่อแล้วอันนี้ อันนี้ใบโพเป็นแม่ของ
แล้วแล้วตัวนี้ล่ะ
หมูหยอง
หมูหยองแล้วก็เมษาใช่ไหม
หมาหยอง
ใช่ แต่
เมษาตัวไหนเนาะ
แต่แต่
อ่ะทีนี้ไปซื้อมาใหม่ก็น้องมีนาพฤษภากรกฎาเมษาเออ
มกรากุมภามีนามีนาเมษา
โยโย่
ตึ๊ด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 เมษาพฤษภาเมถุนากรกเอ้ยเอาใหม่ อะไรนะ อะไรนะพี่เตย
อ่ะร้องใหม่เราให้วัวดู
เออ
อีนวล
เดี๋ยววัวตกใจลูก
อีนวลอะไรนะ
เอาใหม่
กุมภาเม
โอ้ยเปิดไฟแล้ว
อีนวล สวัสดีกุมภามู กุมภา
มกรากุมภามีนามีนาเมษา
โอ้ย กุมภา หยุดหยุดมกรากุมภามีนาเมนามิสา ตึ๊ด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 เมษาพฤษภาเมถุนากรกฎาชื่อชื่อตัวนี้ไหม เมษา หนูจะเรียกตัวนี้ว่า โพอันนี้เมษา
ได้ฟรีไฟก่อน
อันนี้เป็นแม่ลูกใช่ไหมลูก
โคตรจับเลยนะ
นี่ อันนี้เป็นแม
แต่แต่แต่อัน
่ ส่วนตัวนี้เป็นพี่
จ๋า
เมษาเป็นพี่
ถ่ายทำไม
ไม่ได้ถ่ายเล่นเกม
หมูหยองเป็นน้อง ตอนนี้หมูหยองกี่เดือนแล้ว สี่เดือนปะน้องเวีย สี่เดือนหรือห้าเดือนเนี่ย
ไอแพนมูยองกี่เดือน
ห้าเดือน
อ้าวทำไมห้าเดือนมันไม่มีขาวอ่ะ
ไอเดียกี่กี่เดือนแล้วลูก
ฮะเออห้าเดือน
ไอเดียสองขวบค่ะ
เดี๋ยวเราไปดู
ไม่ใช่
หนู เดี๋ยวเราไปดูตัวแรกที่เราซื้อมา นี่นี่ทางนี้ลูก ไมโลใช่ไหมลูกกับโอริโอใช่ปะ
โอ๊ยตรงนี้เข้าไป
เข้าได้ เข้าได้ เข้าไปเลย
ตอนหนูกลัวมด
ไม่มี
แต่คลิปนั้นหนูไม่กลัวแต่แต่คลิปนี้หนูกลัว
ทางมันจะเข้ายาก
เฮ้ย หาน้ำแน่
นี่
ลูกพี่ท่าพี่ด้วยลูกพี่
ตอนนี้วัวน้องไอเดียมีหกตัวแล้วนะคะ จากคลิปแรกมีสองตัว
เอาวัว บี เอ็ม ด้วย
ใช่วัว บี เอ็ม วัว บี เอ็ม อยู่กับยายบิ้งค่ะก็รวมเป็นอะไรนะสิบตัวใช่ไหม
ไม่รู้ใส่พระองค์ผสมพ่
ใช
ลัง
สิบสิบตัวสิบตัว เพราะว่าเพิ่มวัวน้องไอ้ บี เอ็ม ด้วยไงมันก็เลยเหลือสิบตัว
นี่ปลา
ใส่สบงแล้วทรงพลัง
นี่ตัวที่หนึ่งนะคะ จากที่ซื้อมาใช่ไหมลูก หนึ่ง สอง ตัวนั้น แล้วก็สาม สี่ ห้า หกตัว ตอนนี้วัวน้องไอเดียกำลังผสมพันธุ์อยู่เนาะ ใช่ปะ
แต่แต่ตัวแต่ สีสีนวลน่ะไม่มีลูกนะคะ
กำลังผสมพันธุ์
ใช่แต่แต่วันนั้นใช่ไหมหมอมาผสมพันธุ์
ก็คลิปนั้นแหละ
ใช่
ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ที่คนสวยถ่ายให้อะ
ก็พี่เตย
ใครคนสวย
นี่ไง นี่ไงพี่เตยเอาแว่นหนูมาใส่ด้วย
เอ้ยใส่เก็บทรงแล้วทรงพลัง
เอ้ยทรงหนู
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่าเนาะ
เออ ไอ้ทรงซออุ้ย โอ้ยคนสูง
คนสูงคนเตี้ย
เดี๋ยวไอเดียอย่าเพิ่ง
สูงตะเปะอะไรนะตัวตะเปาะ
มีกบด้วยนะตาน้องไอเดีย
มันเป็นยังไงเป็นยังไงทำไม
เหมือนไอเดียเลยอะ
เลี้ยงกบ กบกับหอย
เหมือนพี่เตยเพราะว่ากบมันอ้วนเหมือนพี่เตยพี่เตยอ้วน
ไอเดียคงวัวแล้วแหละ
หนูเท่าบัว
เดี๋ยวหนูอย่าเพิ่งช้าๆ หนูช้าๆ
มันเป็น
หนูอ่ะช้าช้า ช้าช้าๆไป
นี่นะคะอุ้ย
เฮ้ย
มีหอยด้วย
นี่มันเราแล้ว
มันไม่ยอมไม่ยอมนะ
พี่เตย
น้องไม่ยอมไม่ยอม
โอ๊ย
มันโนมันนามโนมันนอ
ใบพอ
ดูใบโพ
เอิญมันแหงหลายมันสิตื่นไหมล่ะ
อยู่เกลือเกลือ
เดี๋ยว หวัดดี
หวัดดีหวัดดี
เฮ้ยวัวชน
ไม่ชนไม่ชนลูก
มันไม่ชนแต่แต่บอยบิ้งอะตัวสีขาว
มันไม่ชนแต่ตอนนั้นที่ไปแรกใช่ไหมมันทำอย่างนี้นะ
แต่มัน
ไอเดียลองจับดิ
มันมันเป็นเป็นอะไรกับพี่ไม่รู้
อุ้ ยเรียกชื่อดิใบโพ
ใบพอ
โอ้
หนูไม่ได้มานานนะ
โปติโปติโก
แต่โพจำไม่ได้
ติกาตื้อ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 กินอะไรจะแนวจะแนว เฮ้ยจะเต้นเหรอ
สวัสดี รถไฟบอหรือเกียร์เลยป่ะอียอียโอแหนได้เลย
เสียดายไม่ได้ไปรถแห่อ๋อ
อียอีย อียอีโอตรงนี้ก็ก้าก้าตรงนี้ก็ก้าก้านี่ก็ก้าก้านี่ก็ก้าก้ารถไฟบอหรือเกียร์
ไอเดีย มีคนรุมถ่ายไอเดีย เต้น
รถไฟบอหรือเกียร์เลยป่ะอียอียโอโอ้โอ้ยยยยยย
ไอเดีย
ยย
หนูจะพาวัวบ้าไม่ได้
ย ย ยย
รักษายาก
ยย
โอ้ยน่ะ
มันมองกล้อง
อืม
โอ้ย
รถไฟบอหรือเกียร์เลยป่ะอียอียโอ
เต้นอ่ะเต้นเหมือนไอเดีย <laughs>
เดี๋ยวควักลูกตาเลย
พาลูกกระตายเยนนี่ออกมา
ให้กินเยลลี่ลูกตา
หนูหนูเคยกินแล้ว
ดูเจ้าหมูหยองดิ
อีนวล
หมูหยองมีขนด้วย
หนูได้มาเหลือเดียวเลยมาเย้ ตอนคลอดใช่ไหมมันมี
ไอเดียแขนสั้น เบิ้งเบิ้งเบิ้งนี่อีหลาเอ้ย
ไม่ใช่อีหลา
อีหลาเอ้ยเบิ้ง
อีหลา
อุ้ยดีใจมากแขนพิชยาแล้ว
รถไฟมาเดี๋ยวเคลียร์เลยมาเย้เย้เย้
เอา เดี๋ยวมันก็ทำไง
ใส่แว่นเก็บทรงให้มันหน่อย
พักก่อนเดี๋ยวแว่นไปนะ
หมูหยองเมื่อไหร่หนูจะโต
โอ้ย
เหมือนแม่หนูเนี่ย กับพี่หนู
สองปีข้างหน้า เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาบ่นมาว่ากูสิบ่เอาหยาให้มึงกิน
หลายรอบเหรอ
พี่ไปก่อน
มัน
เดี๋ยวคนเสียงดัง
มันอยากเล่นกับเพื่อนมันไง
ไอเดียใช่ไหมเพื่อนมัน
รถไฟมาหรือเชียร์เลยมาอียอีย
โอ้
โอ้ดูใบโพเต้น
โยโอ้โหแต่นี่นี่ก้าวก้าวตรงนี้ก้าวก้าวรถไฟมาหรือ
ไอเดีย พี่กลัววัวคอหัก
เฮ้ยโหนี่ละก้าวก้าว
มันมีไฟ
โอ้ยอีกาบกาบ
รถไฟมาหรือเชียร์เลยมาอียอีย
เดี๋ยวต้องอาบน้ำให้สระผมให้มัดผมให้ใหม่แล้วถ้าไปทำนะ
ได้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 
เดี๋ยวสักพักคอดังกรุ๊ป คอหัก
แล้วก็บัวด้วย
โอ้ย
รถไฟร้อยอย่างเงี้ยเลยว่ะเยี่ยเยี่ยเลย
ไม่คิดถึงแฟนมันกำลังเคิร์
อุ้ยคิดถึงแฟน
ไว้เป็นได้แค่พี่น้องไว้ไว้สุกุ
ได้เลย มันแค่พี่น้องเองไอ้เหี้ย
หาจบคลิปปุ่นไอเดียมาเต้นอะไรอยู่นี่
หวัดดี เราไปเที่ยวกันไหม ไปไป
อ่ะหนึ่งสองสามเริ่มใช้ว่าไปเที่ยวในสาเอียโอ
เย้ เย้เย้ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้อง
อืม
ช่องบัวน้องไอเดีย ชาแนล แล้วนะคะนี่นะคะบัวน้องไอเดีย ชาแนล เพิ่มมาหกตัวแล้วนะคะ
อ่ะเราไปว่าไปเที่ยวเลยครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาดูว่าจะมีกี่ตัวเนาะ
อย่าคิดนะว่าจะมีว่าจะมีกี่ตัวกันนะคะ
เริ่มจากกี่ตัว
เจ็ดตัวแล้วค่ะรวมมาเยีย
เริ่มจากกี่ตัวคะ น้องเดียอย่าตีกัน
อย่าอย่ามีเรื่องเหรอ
เออมาดิ
มาดิ
มาดิ
มาดิ มาดิ
กินอะไรไปหรือเปล่าเป็นปกติ
น้องเดียจากคลิปจากคลิปแรกหนูมีกี่ตัวคะ
สอง
อ่ะตอนนี้มีกี่ตัวคะ
หก
หกตัว
เมื่อกี้จะทำมืออะไรเธออ่ะ
คลิปนี้น้องไอเดียขอลาไปก่อนละ
โอ้ย
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องไอเดีย ชาแนล นะคะอย่าอย่าอย่าอะไรนะอะไรนะ
มันจะหาตรงที่ไอเดียแบบปิดคลิปจะแบบเปิดคลิปอะแบบว่า
อะไรนะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับน้องไอเดียค่ะขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
เอาใหม่
สวัสดีค่ะอะไรอ่ะ
คลิปนี้
เอา
คลิปคลิปนี้น้องไอเดียขอขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกด อย่าลืมกดลืมกดติดตามช่องน้องไอเดีย ชาแนล ด้วยนะคะ
ไปเลยไปไป
เอ้ย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายค่ะแต่ตอนนี้หมูมาทำอะไรก็ไม่รู้ งั้นเก็บมายมกันค่ะ
ไม่ใช่มะยม
ใช่
มะเขือ
มะเขือคืออะไร
มะเขือเขือ